คอนเซปต์ของเพลงนี้ใช่ไหม หนูตั้งใจที่จะเล่าถึง เหมือนการ พบเจอกันที่ เหมือนอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่า ตอนนี้ เขาไปอยู่ที่ไหนแล้ว เขากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าวันนี้แบบว่า เราต้องการที่จะบอกรักเขาแบบเราต้องทำยังไงอะไรเงี้ย อย่างท่อนที่หนูแต่งมาที่มัน How can I แบบ How can I say that I love you even I try to find you อ่ะ มันเขียนภาษาไทยมาเป็น feel แบบว่า ฉันจะบอกรักเธอได้ยังไง ถึงแม้ว่าฉันจะตามหาเธอมากเท่าไหร่ ใช่ ก็เลยแบบเหมือนเป็นคอนเซปต์ของเพลงเพลงนี้ แล้วก็ทิ้งประโยคตอนสุดท้ายเป็นแบบ ฉันไม่รู้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วฉันไม่รู้เลย แล้วตอนนี้แบบ ฮีโร่อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย ใช่ ซึ่งแบบว่าหลายๆคนอาจจะฟังแล้วก็อาจจะนึกถึง การสูญเสียของตัวเองไป เช่นแบบบางคนก็พูดว่าเออพี่เข้าใจนะ มันแบบว่าเป็นพี่ก็เป็นทาสแมวเหมือนกัน หรือว่าบางทีก็ มีพี่คนนึงเขาบอกว่าพี่ฟังแล้วเขานึกถึงแม่ของเขาอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ก็เลยคือแบบว่าหลายๆคนแบบน้องๆหลายๆคนก็แชร์แล้วก็บอกว่าเออฟังแล้วร้องไห้เลย หนูก็ แอบสับสนในตัวเองเหมือนกันว่า เออหนูต้องรู้สึกขอโทษไหมที่ทำให้เขาร้องไห้ แต่ก็รู้สึกขอบคุณที่ร้องไห้เหมือนกันนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า มันเป็นความแบบย้อนแย้งนิดนึงที่เหมือนแบบเหมือนตอนนั้นแบบบายาแบบว่าลงเพลงน้องฟอใช่ไหมน้องฟอก็แบบว่าแบบ reply ไปขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้องก็แบบพูดว่าแบบหนูแบบจะร้องไห้เลยอะไรเงี้ยหนูก็เลยพิมพ์ว่าเออพี่ขอโทษแบบว่าที่พี่ทำให้หนูร้องไห้นะอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกขอบคุณที่แบบว่าเข้าใจในสิ่งที่จะสื่อสารออกไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบแอบตีๆกับตัวเองนิดนึง อะไรเงี้ยใช่